ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ทุกท่านด้วย และก่อนจะมาพูดเรื่องชวนชมบนโต๊ะที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะมาดูอันนี้ก่อนนะครับผมที่พี่สาวนะครับผมอันนี้อันตอใหญ่นะพี่สาวไม่ใช่ตอเล็กนะตอใหญ่นะอันนี้จะมีลีลาที่สวยด้วย อันนี้จะเสียบดราก้อนไว้ให้พี่สาวนะตัวนี้เสียบไว้ก่อนแล้วนะพี่สาวเพราะพี่สาวโทรมาแล้วคุยกันแล้วรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้อีกต้นหนึ่งที่ผมเสียบสำรองเอาไว้นะ เสียบดราก้อนเช่นกัน อันนี้จะไร้จริงหน่อยว่านี่ต้นใหญ่อันนี้ต้นใหญ่ที่สุดแล้วที่มีที่บ้านนะครับผมก็ ตอนแรกว่าจะไว้เสียบกำแพงนะแต่ว่าก็เอามาเสียบดราก้อนให้พี่สาวดู แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมไม่ใช่อีกแบบหนึ่งสิมาขายของบ้าง อันนี้จะเป็นดอกชั้นเดียวนะ อันนี้เสียบชั้นเดียวธรรมดาธรรมดานะอันนี้ไม่มีชื่อหรอกนะเป็นไม้ที่ ที่ทำมาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นใบด่างนะใบด่างดอกชั้นเดียวนะใบด่างแต่ด่างไม่มากนะตัวนี้นะ ข้างล่างน่าจะอ้วนอยู่ อันนี้จะเป็นปทุมมา ตัวนี้จะเป็นไม้สีแดงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไม้สีนี้แหละไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรไม้เก่าไม้บางบ้าง ไม้เก่าไม้ใหม่บ้างปะปนกันไป ชุดนี้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นผมคิดที่สี่ร้อยแปดสิบบาทพอ เอาสี่ร้อยแปดสิบบาทเพราะว่าพรุ่งนี้ส่งไม้สามกล่องสองท่าน จริงๆก็โอ้โหสี่กล่องสิ อีกท่านหนึ่งยังไม่ได้ให้มานะ <laughs> เพราะว่าไม่มีค่าส่งเหมือนกันพรุ่งนี้ ก็จบเหมือนกันช่วงนี้ครับผม เดี๋ยวมาดู อ่างานเหล่านี้กันบนโต๊ะ อันนี้เป็นไม้ที่เราเสียบเป็นไม้สีเดียวนะ สีเดียวนะ เสียบ เสียบ ดีจริง จริงๆก็อยากขายนะแต่ว่ากิ่งเล็กมากเลยนะ แต่ก็โอเคนะส่งได้อยู่นะก็อยากขายอยู่ ก็เผื่อชอบนะมาถ่ายให้ดูนะตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ต้นไม่ใหญ่มากนะ ต้นไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเอาไว้ดูด้วยกันก็แล้วกัน ในเวลาที่เราเสียบไม้ครับผม อันนี้ต้นที่ผมแกะถุงออกนะ อันนี้แกะไว้หน่อยนะ คือการแกะไว้แกะเมื่อวานใช่ไหมที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานนั่นแหละนะ คือการเสียบไม้ อ่า การที่เสียบไม้จะไม่ให้กิ่งเราเน่าหนึ่งการเสียบไม้ครับผมเวลาเสียบไม้แล้วก็ อันนี้แกะถุงออกแกะหนังยางออกเมื่อกี้นะ คือไม้ที่เราเสียบแล้ว ผ่านมาประมาณเจ็ดวันนะเจ็ดวันนะอย่าให้เกินแปดวัน ให้เราแกะหนังยางออกเลยนะเนี่ยแบบนี้นี่เสียบแล้วก็แกะหนังยางออก อันนี้ของพี่ชายนะตอนเพชรบรรณาที่พี่ชายเลือกเอาไว้นะ อันนี้ผมเสียบแบบนี่คือการเสียบแบบนั่งแท่นให้พี่นะครับผม ก็อยากให้แผลดูสวยไวก็เอาแบบนั่งแท่น การเสียบแบบนี้คือการนั่งแท่น อันนี้คือการนั่งแท่นที่การนั่งแท่น อันนี้เป็นตอเพชรบรรณาเช่นกัน แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นกิ่งของเพชรพันล้าน อันนี้เสียบสามกิ่งเพชรพันล้าน อันนี้นั่งแท่นเช่นกัน แต่ว่าบางครั้งก็จะไม่อยู่ตรงกลางตำแหน่งเพราะว่ามันจะทำยากหน่อยเพราะกิ่งจะยาว จะใช้กิ่งยอดสุดในการทำ อ่าแบบหนึ่งคืออันนี้ตอยักษ์ญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งว่าให้เสียบกิ่งเพชรบรรณา อันนี้เพชรบรรณาตัวนี้จะเลือกเสียบแบบผ่าริมนะ การผ่าริมก็ อันนี้จะเป็นเพชรบรรณา อันนี้เป็นดอกเพชรบรรณา จะใช้กิ่งแม่ของเพชรบรรณาโดยตรงมาเสียบให้ แล้วก็อ่า อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นไม้ที่ที่รากเสียหักหายนะที่ไม้โดนแดดเผาที่ไม่สวยนะ ก็เอามาเสียบเปลี่ยนดอกจริงๆดอกชั้นเดียวตัวนี้เขาก็มีเสน่ห์นะเป็นดอกที่เดียวที่สวยแต่ว่าโอเคต้องเลยไปเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมดอันนี้ยิงก็แตกตุ่มมาแล้วนะแตกตุ่มมาหมดแล้วเห็นไหมเราก็เห็นเห็นที่เขียวเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม มียอดอะไรอ่อนๆออกมาเล็กน้อยนะออกมาแล้วแต่ว่าเราอย่าเพิ่งแกะก็แล้วกันถ้าเราต้องการให้ได้สมบูรณ์อ่ารอให้มีแบบนี้ก่อนอันนี้เราแกะหนังยางก่อนแล้วใช่ไหมอ่าเห็นไหมอันนี้คือแบบนี้ อันนี้หนังยางที่ไม่ได้แกะ อ่าแกะออก ไม้แกะดูอ่าดำๆ <coughs> ค้ำๆนะเหมือนจะเน่า <coughs> แต่ว่าถ้าเราแกะออกจะไม่เน่านะถ้าเราแกะหนังยางออกแบบนี้ไม้จะไม่เน่า แต่ว่าปัญหาใหญ่ส่วนใหญ่เลยที่ถามกันว่าไม้เน่าเพราะว่าหนึ่งเราไม่แกะหนังยางออกเราทิ้งไว้นานเกินไปจะทำให้เน่าได้แล้วเราก็ค่อยมาถอดถุงออกแบบนี้เห็นไหมแล้วก็โอเคไม้ก็จะสมบูรณ์ ก็ประมาณนั้นพอดีน้องสาวมาดูแม่แม่ไม่สบาย น้องสาวมาอยู่ข้างในบ้าน คุยกัน ก็ผมก็ละหกละเหิน จากหน้ามาถึงหลังนะก็ขอโทษด้วยกับความล่าช้าเพราะว่าผมก็ต้องดูแม่แม่ไปด้วยแม่ก็ป่วยบางครั้งก็ที่ผมถ่ายให้ดูนะเมื่อเมื่อกลางวันเช้าเนี่ยถ่ายหมดว่า ก็ทำเยอะนะทำไปเยอะแหละทำ ทำเพื่อจะได้ขายแหละเพื่อจะมีเงินดูแลแม่รักษาแม่ บางครั้งเงินก็ผมรับมาก่อนทักอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้ก็ยังได้ส่งไม้ให้พอดีก็เอามาใช้ค่าใช้จ่ายในในเรื่อง ค่าอาหารแล้วก็ค่ายาแม่ก็ ก็รู้สึก นั่นแหละก็ผมพูดตรงๆนะอันนี้เป็นต้นที่เสียไว้แล้วนะก็โอเคเราได้กิ่งมาเยอะๆมาแบบนี้แหละได้กิ่งเยอะเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนั้นแม่ต่ออ่าแล้วเราจะเสียบกิ่งเดียวอันนี้คือกิ่งเดียวอันนี้กิ่งตอเดิมออกมาแล้วก็เก็บไว้ก็ได้เอาไว้ดูดอกตัวเดิมตอเดิมนะดอกตอเดิมหรือว่าเราจะให้เสียบใหม่ อันนี้ก็มีความสวยอีกแบบหนึ่งการเสียบไม้กิ่งเดียวก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะอันนี้คือผมแนะนำว่าเราตัดกิ่งนะตัดไม่ใช่ตัดกิ่งสิตัดใบที่ใบออกเราจะได้ชวนชมดอกมาแบบนี้นะป้องกันหนึ่งเชื้อรากินกินใบกินกิ่งกินรากกินรากนะกินรากในฤดูฝน แล้วก็ทำให้ชวนชมเราดอกออกมาแบบนี้เลยนะแบบเป็นช่อใหญ่แล้วก็ดอกจะสมบูรณ์ไม่ร่วงอันนี้การตัดริบใบอันนี้นะที่อ่ามีพี่สาวท่านหนึ่งนะท่านก็ทำตามที่ผมแนะนำอยู่ก็ถ่ายรูปให้ดู ก็พี่สาวก็โอ้โหนะวัวก็วัวก็เยอะ <laughs> ทั้งปลูกปาล์มปลูกยางพาราอุ้ทำเยอะมากนะถ่ายให้ดูก็ขอบคุณที่ส่งให้ดูนะครับผมก็ ผมก็ได้รับความช่วยเหลือนะจากจากอ่าหลายจากพี่สองท่านนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยพูดต่อ อันนี้ต่ออ่าที่มีลีลาแบบในแบบไหมล่ะ <laughs> เจ้านี่ไม่เกี่ยวหน้าเหมือนพ่อมากไอ้เนี่ย อ่ะที่มีลีลาเราก็เอามาเสียบนะเสียบสูงอย่างนี้เราก็จะได้ดูไม้ที่มีมิตินะดูสูงเราก็จะได้ไม้ที่สง่านะ อันนี้เป็นบัวชมพูเวลาเสียบบัวชมพูก็เสียบพร้อมกันก็มีกิ่งเสียบอ่ะอย่างนี้คือไม้ธรรมดานะที่เลี้ยงขึ้นมาก็ อันนี้ดอกไม่สวยธรรมดาเกินไปก็ถ้าดอกธรรมดาแต่ว่าไม้แบบนี้นะถ้าเรามีอย่าไปตัดทิ้งนะอย่าไปตัดดอกอะไรทิ้งเอาไว้กิ่งเยอะๆอันไม้แบบนี้จะเรียกว่าไม้อนาคตนะ จะลองดูเชื่อผมไหมว่าในอีกในอนาคตไม้แบบนี้เป็นไม้ที่โตแล้วก็จะมีฟอร์มใหญ่ๆเราแต่งฟอร์มแล้วก็ทางประเทศอ่าเมืองนอกผมเห็นนะเขาทำแล้วก็ตัดกิ่งเยอะๆแล้วแต่งฟอร์มไม้แบบนี้ดอกจะเต็มต้นจะสวยมากอีกแบบหนึ่งจะเป็นไม้ที่ดูคลาสสิกอีกแบบหนึ่งแต่ว่า เราช่วงนี้มันเป็นช่วงในช่วงอ่าแต่ก่อนไม้แบบนี้แหละจะโอเค แล้วก็จะมาเป็นไม้ดอกแบบนี้นะดอกช้อนแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเป็นแบบนี้อีกรอบนึงจะเป็นแบบนี้นะอันนี้เรื่องจริงนะ ผมก็ปลูกให้ดูเมื่อเช้าหลายเยอะๆแหละราคาอาจจะดูแพงเพราะว่าหนึ่ง การทำงานผมปลูกไม้ไว้นะเห็นไหมตัวเล็กก็มาเก็บที่ถ่ายเมื่อเช้านั้นในในป่าเชื่อมันแหละ กว่าเขาจะโตได้แล้วก็เอามาทำงานได้มันก็ใช้เวลาในระยะเลยนะไม่ไม่ไม่ใช่น้อยก็เสียเวลาอะไรมากมาย แต่ว่า เรื่องต่างๆก็โอเค ก็มีบางท่านก็บอกว่าซื้อไม้มาจากไหนมาขายนำไม้ที่ไหนมาขายเอาไม้ที่ไหนเขามาขาย เอาไม้ที่ไหนเขามาขายก็จริงๆก็ทำเองนั่นแหละไม่ได้ไม้ที่ไหนมาขายหรอกถ้าผมนำไม้ที่อื่นมาขายแล้วก็ โอ๊ยป่านนี้ผมคงไม่บ่นเรื่องลำบากหรอกนะถ้าเรารับไม้มาขายกันรับไม้มาขายน่ะเหมือนทางร้านโอเคอย่างง่ายซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเราขายได้เยอะเท่าไหร่ยอดเยอะเราก็ได้กำไรเยอะได้เงินตามมาที่เยอะ อันนี้ ทำเองมันก็เลยดูช้านะดูช้าก็อาจจะโดนบ่นโดนว่าโดนว่าบ้าง อย่างไรจะออกอีสานมาเดี๋ยวเขานะจะโดนว่าต่อว่าบ้างนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่ผมที่ท่านช่วยเหลือมา เมื่อคืนผมก็ขอบคุณพี่ชานะอยู่ทางจังหวัดตรังนะถ้าท่านช่วยมา ในงบที่ห้าร้อยนะขอบคุณท่านมากถ้าไม่ได้ช่วยมาก็ <laughs> ท่านก็ช่วยผมสามครั้งแล้วนะก็ไปรอดรอดเหมือนกัน ก็เอาตรงๆนะผม ด้านก็ด้านเนาะอายก็อายเถอะไม่ยังไงก็พูดไปเลยตรงๆก็เป็นแบบคนแบบนี้แหละ มันก็บางครั้งไม่พอใช้มันก็ เต็มที่เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ดิ้นรนนะมันต้องเอาตัวรอดแหละช่วงนี้เนาะก็รู้ๆว่าอ่าก็ ก็นั่นแหละก็ก็นั่นแหละ ก็ทำงานไปนะผมก็ทำงานไปแต่ช้านะผมไปทำงานด้วย อันนี้เรารู้แล้วนะว่าเราเสียบชวนชมยังไงนะไม่ให้กิ่งชวนชมที่เราเน่านะเราเสียบยังไงก็ไม่ให้เน่าเนี่ยเราต้องเก็บหนังออกหนังยางออกนะพี่นะมีพี่สาวท่านไหนก็ถามมาด้วยโทรถามมาดีใจนะที่ท่านโทรถามเข้ามานะก็ท่านถามมาผมก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในการทำงานก็เราแกะได้นะแกะได้แต่ไม้กิ่งเขาจะไม่เน่าเพราะว่าเราแกะหนังยางออกแล้ว เราแกะหนังยางออกก่อนจะให้การแกะหนังยางออกจะทำให้ไม้คลายความชื้นนะคลายความชื้นออกแล้วก็เดี๋ยวแกะยากเลยค่อยๆแกะนะแต่ทำให้ไม้กิ่งเราไม่เน่าเวลาเราเสียบแล้วจะไม่เน่านะครับผมแต่ว่าอันนี้แกะไวไปถ้าแกะไวไปโอเคกิ่งก็จะไม่ค่อยอ่าแตกให้บางกิ่งอันนี้ใช้กิ่งที่มีอายุที่แก่มันถึงว่ากิ่งแก่มันถึงว่ากิ่งที่ที่แก่แข็งกระด้างนะ อ่ายังไงล่ะ กิ่งช่วงต้นๆอย่างนี้อ่าเป็นกิ่งที่แก่นะแต่ว่าเชียงปลายๆอ่ะจะติดได้ไวที่สวย ถ้าเราใช้กิ่งยอดๆหน่อย อันนี้มันเป็นกิ่งที่ อย่างนี้ก็เป็นกิ่งใหญ่ๆ อ้วนๆหมายถึงว่ากิ่งที่แก่แล้วก็โอเคก็ใช้ได้แหละนะไม่ใช่ใช้ไม่ได้หรอก อันนี้ก็ถอดได้นะเห็นไหม นี่แหละ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมช่อง YouTube ยู เค อีสานนะก็หากว่าการแนะนำของผมมีมีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะหากว่ามีประโยชน์ ก็ทำเองนะครับผมก็ ผมก็ไม่ค่อยตอบหรอกว่าจริงๆผมไม่ค่อยขายให้ดูในบริเวณบ้านนะก็ ไม้เยอะแต่ว่าเจ้าของไม้ไม่ค่อยมีอะไรจะกินหรอก นะก็ประมาณนั้นแหละอันนี้พูดตรงๆกันไม่ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกผมก็ไม่อายนะที่ที่ผมพูดตรงผมก็พูดผมเป็นคนแบบนี้ก็พูดแบบนี้แหละนะ ก็ทำเองทุกต้นนะครับผมไม่ได้ซื้อเข้ามาหรอกนะถ้าซื้อมาผมก็มีไม้ขายทุกวันเป็นไม้ชุดขายเยอะๆนั้นมันก็ต้องได้เงินเยอะนะอันนี้ผมจะได้ขายวันหนึ่งก็ สองสามวันได้ขายก็มีนะอันนี้เนี่ยยังเนี่ย ก็เอาสี่ร้อยแปดสิบบาท เพราะว่าแพงเพราะว่ากลัวจะโตได้ไงนะห้าต้นสี่ร้อยแปดสิบบาท วันนี้พี่สาวก็มามาดูแม่นั่นแหละนะเสียงดังข้างในบ้านนั่นแหละเดี๋ยวผม ก็เผื่อจะได้ขายชุดนี้นะจริงๆก็อยากขายนะเพราะว่าผมต้องส่งไม้สี่กล่องแล้วว่าเงินค่าส่งมันยังไม่พอแล้วก็ประกอบฝนตกด้วยผมก็แกล้งเจ้าของไม้ไปว่าฝนตกแล้วก็ไปไม่ได้ถ้าเอารถยนต์รถยนต์ไปนะมัน มันไม่มีน้ำมันรถน้ำมันแต่ว่าถ้าเอามอเตอร์ไซค์คันนั้นไปฝนก็ตกแต่ว่าถ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปต้องวิ่งสองเที่ยวสี่กล่องแต่ว่า รถยนต์ไปไม่ได้หรอกหมดสิทธิ์เพราะว่าน้ำมันไม่มีก็ต้อง ว่าวันนี้ฝนตกเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนก็ตกยังไงก็ต้องหาทางส่งให้ได้แหละ โอเคนะขอบคุณรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องกัน ขอบคุณที่ทักทายเข้ามาขอบคุณทุกท่านด้วยหากมีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ด้วยอยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับชวนชมถามได้หมดทุกเรื่องตอบทุกเรื่องนะของทางไลน์จะสะดวกหรือจะโทรมาสะดวกกว่านะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมไปดูแม่ก่อนสวัสดีครับ